สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเกมไมคราฟนะไมคราฟมันเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้แล้วว่าผมครับเมื่อคลิปที่แล้วผมรีวิวคลิปที่แล้วผมรีวิวรถไฟใช่ไหมวันนี้วันนี้มาไปนั่งรถไฟกันบ้างครับไฟที่เราจะไปนั่งก็จะเป็นรถไฟบอกว่าเาติด ไฟที่เราจะไปนั่งมันก็แบบว่าก็จะเป็นรถไฟลอยฟ้านะคะมันก็เหมือนอันนั้นแหละแต่รถไฟนี้จะใหญ่กว่านั่นเองอุ้ยมีท่ามีป้ายรถเมล์ได้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนสักที่อะคะจะต,ต้องหากอ,อุ้ยตรงนี้มีรถไฟด้วยนี่ตึกเป็นรูปรถไฟเลยผมเกดบ่ามุมกล้องเกมนี้มากเลยนะรู้สึกว่ามันปรับไม่ได้อะคะ นี่แหละตรงนี้ใช้เลยไปนัง่งรถไฟนะครัชิบเดี๋ยวรถนี้ลบไปแลกกันเนาะโอเคเราก็จะไปนั่งกันครับทางนั้นทางจะไม่เห็นนะจะต้องนั่งน,นี้นะ,จะจาไปน,นะน,นั้นก็่ได้ด่นาะนตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยเนี่ยเนี่ยสึกว่าผมก็เคยนะครับแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดเนี่ย อ๋อนี่ก็จะเป็นรถไฟของผมนั่นเองอ๋อดูแลตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทางขึ้นไปว่าทางขึ้นมาอยู่ตรงไหนเนี่คือบอกว,ว่าทางมันเยอะมากครับทางออกทางเข้าโอ้ยมันจะนีบางซื่แปนสเตชันเลยอะมันจะนีกางบางที่เลยและ,ะป้ายรถเมล์ไม่อยู่ตรงนี้เ่ยโออรถเมล์ทำอาไ่เลย,เลยเหรอเออครับ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟไอ่ะอุยมาสร้างกันในมาสร้างกันในเทอร์มิโนอลเลยเดี๋ยวไปดูนะครับข้างบนมีอะไรนี่ก็จะเป็นร้านขายต๋วรถไฟฮะเออสวัสดีวันนี้ผมจะมาวันนี้ผมจะไปสวัสดีครับวันนี้ผมจะไปนั่งไฟกันเอาคนขายอยู่ไหนเนี่ยมันไม่มีคนขายเดี๋ยวนะมไม่มีคนขายไม่มีคนขายก็ขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยตรงนี้ก็มีข่ายจุดรถไฟด้วยวูวจัอัอน,นี้ใหญ่มากสวยมากเฮ้ยรถไฟรถไฟเดี๋ยวเว้ย๋ยวก่อนมันยังเลเวสี่กรอซีเล็ดไปได้ไหมซีเล็ดอูเดี๋ยวขอมุนรถไฟไปทางนี้กันนะครับเราเราจะมาทางนี้ เอ้หมุ่นี้ได้เลยหรออ๋อนี่เป็นนี่ก็เป็นรถไฟเหมือนกันนะครับอ๋อนี่ไม่ใช่ป้ายรถเมล์นี่มันที่นั่งแต่ทำไมมันเหมือนป้ายรถเมล์เลยอะวิตรงแบบว่าสวยมากเลยอะผมชอบมากเลยอครับชอบสถานีนี้มากเลยเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันโอ้อยู่ใต้ตึกนี้เลยหรอวูลรางเยอะมากครับวิเหมือนจริงมากเลยอะอ เฮ้ยมานี้เลยเหรอเไ้ยมันไปตามใจเลยเหรอมันไม่ใช่เกมแบบว่าไฟมันไม่ใช่เกมเมโทรเุ้ยตรงนั้นมีรถไฟด้วยอื้ยตอนคลิปก่อนๆน,นะผมลืมเอารถไฟออกโอ้โหลืมได้ไงโอเคเออแล้วไป เราจะขี่คันนี้เราจะขับไปขบวนนี้กลับไปครับโอ้โหโอ้โ,อโอทราศัพท์เกือบตกขี่เฮ้ยไม่ใช่ขี่เฮ้ยขับกลับไปครับอุย้ยมันอยู่ใกล้ตึกอย่างนี้เลยเหรอพอามาตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบว่าทางแยกโอ้ทางแยกสวยมากเออโอ้มันเลี้ยวแบอบกว่าขักซอมมากเลยมันไม่มีแบบว่าเลี้ยวแบบว่าเหมือน ไมมครับของแท้ไหมครับผมก็อยากเล่นเหละครับจะเออเอเอเอะจุแล้ว๊กดไลค์วิศวน,นี้ผมชอบมากเลยอะมันใหญ่มากเลยอะครับไปดูตรงน,นั้นกันตรงนั้นน่าจะเป็นที่เชื่อมหรือเปล่าเป็นที่เชื่อมที่กลับเหมือนนั้นหรือเปล่า วิตรงนี้ก็เห็นรถไฟของผมด้วยวันนี้เป็นสถานีใหญ่เลยนะเนี่ยค่ะวิฝันก็มีด้วยตรงนี้เป็นเห็นรถไฟของผมด้วยถ้ามองไปไกลนู่นนะมองไปไกลนู้นจะเห็นรถไฟของผมด้วยโอ้โหอะไรจอลังการอะไรจะอลังการขนาดนี้วิวยังตรงนี้เยอะมากเลยอะเรากำลังจะเลี้ยวทางนี้วิตรงนั้นมีที่รอรถไฟด้วยวิตรงนั้นมันจุดหมายปลายทางนะคะไม่ใช่จุดหมายปลายทางสิ มันไม่มีนะครับนี่ก็เป็นสถานีที่เรามาสำรวจเรามาสำรวจคลิปขึ้นก่อนก็มันก็จะไปเชื่อมกับรถไฟของผมมาแต่เสียรถไฟคงผมมันใช้ไม่ได้อะผมทำผิดทำผิดวิธีโอ้แต่้องไปแก้ไขแล้วผมว่ามันคงใช้เวลาแก้นานแหละเดี๋ยวขับรไฟต่อครับอุ้ยผมชอบรถไฟขบวนนี้เลย มันช้ามากเลยนะับโอ้พลังงานจะหมดแล้วอะไรกันเนี่ยจะหมดแล้วนะโอ้แม่เป็นสีแดงว่าพลังงานนะหมดแล้วสามารถบิลได้ด้วยนามาสร้างต่อได้ครับเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังอ้โหมันเติมให้เองเลยวิก็ถือว่าใกล้เหมือนกันนะเนี่ยครับ <c oughs> อุ้ยเม,มื่อขอใครยนะเมื่อกี้จามอันนี้ก็เป็นพวกเป็นของลรถไฟฟ้าเนาะไอนนจะเอารถไฟชึกๆปุ้นๆมาวิ่งตรงนี้หรอ <c oughs> เดี๋ยวผมว่าไปแค่นี้ก่อและกันเดี๋ยวเราก็จะ พอรถมาไฟไปได้เลยอุ้นุ่งไงที่เป็นสถานีอ่ะที่มันเป็นสถานีของผมอะ่ะตรงนั้นเนี่ยโอ้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ยสถานีนี่ท่าน,นีนึงอะ่ะมันต้องเชื่อมกับสถาน,นีนี้แล้วก็ไม่มีทางขึ้นตรงนั้นอู้เอ้แล้วคนไปกระโดดเลยตรงนั้นเนี่ยผมพาไปดูสถานีนี้แล้วกัน ไอซี่ผมก็หาไปแล้วล่ะครับเย้พรุ่งนี้วันเสาร์เอ้ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยเนี่ยทิ้งท้างสวรรค์นี่ผมเปิดไปตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายวันนี้วันเสาร์นะครับเอ้ยไม่ใช่วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์แต่วันนี้วันศุกร์แต่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วันนี้วันศุกร์แต่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เย้วันศุกร์แล้ว ดี๋ยวจะได้กินทัตดอกแล้วกินเลยแล้วกันเอ้ยเด้ยช่วงวันช่วงนี้แปลกอะ่ะผมต้องมากินนี้ทุกวันเลยต้องมากินนี้ทุกวันเลยอะ่ะอันนี้ขึ้นต้องระวังหน่อย,อ,ยอุ๊ยโอ้ยตอนนี้ผมลืมปิดอะ่ะเตมได้ไงอะ่ะเดี๋ยวโดดลงไปเลย ฟิวควนจริงนี่คือตายนะแต่อันนี้มันในเกมนะมันในเกมอุยก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะผมมารถมาก่อนรถ C.A.R. รถก็จะเป็นมอสไซค์นะผมว่าผมว่ามันดีกว่าขับรถธรรมดาหรือรถถ้าประตูไปอะมอ,มอสไซค์มันดีตรงนี้นะครับเพราะว่ามันดีอย่างก็คือมันไปคล้องตัวกว่าเนี่ยแรงมากเลย เขาไม่ได้บอกกิโลว่าผมวิ่งเท่าไหร่อะ่ะเลเวลห้าแล้วมันต้องใช้พลังงานรถไฟมันหมดมันถึงจะเพิ่มเลเวลเลเวลเลเวลโอ้โหขอดูกันนะเออเนียที่ผมสร้างไปอะ่ะแล้วมันไปล็อกอะไรอีก ใันให้ซื้ออะไรอ่ะอันนี้ก็มีเป็นวัอันนี้นะครับท่านผู้ชมเอเวลฮาร์เจ้าอุยอันนี้น่าสร้างมากเลยอนะ่ะอันนี้น่าสร้างมากเลยอ่ะครับวิธีก้นดีก็มีก้นตรงนี้ก็มีอ่ะสร้างไหนดีไปไารถเมย์สร้างอะไรกันสร้างปรถเมย์เออ เฮ้ยผมกล้อไปไปมันไปโฟกัสอะไรตรงนั้นไว้จะเมยไว้ตรงนี้แล้วกันโอ้พิษพิษพิษโอ้มันไปโฟกัสอะไรตรงล่างรถไฟเดี๋ยวไว้โอ้ไว้เลยข้างบนไปตรงนี้แล้วกันโอ้ไปตรงนี้แล้วกันเานาะเพราะว่าสร้างเองมันคง มันมันก็ไม่น่าเหนื่อยหรอกสร้างเองเลยแล้วกันเนาะมันไม่น่าเหนื่อยนะคะเพราะว่านี้สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จมันไม่เหมือนที่กันก่อนนะที่ผมใช้วิธีขี่ลัดนะคะอันนี้มันสร้างแป๊บเดียวนี่มันไปตรงไหนใกล้เต็มแล้วใกล้เสร็จแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วเสร็จแล้ว แยบแปบเดียวเองอะได้เงินเพิ่มด้วยถ้าเราถ้าผมสร้างใช่ไหมมันได้เงินเพิ่มอ,อุ้ยอะไรตกเฮ้ยกล่องไลโก้ตกอะขอเก็บก่อนโว้ยภาคนี้มันอะไรกันนะกระหน่าเนี่ยนี่ผมว่าผมใส่ที่นั่งเข้าไปน่า,นาจะเหมาะนะผมว่าใส่ที่นั่งเข้าไปน่าจะเหมาะเดี๋ยวได้เงินเพิ่มนะครับเย้ <Yeah. S 1> ว่าใส่ที่นั่งเข้าไปน่าจะเหมาะแหละเป็นที่นั่ง ก็จะอยู่ในโหมดนี้แล้วเห็นไหมมันกลับด้านใช่ไหมัขาก็จะหมุนมาทางนี้ที่น้าแบบนี้มันนั่งไม่ได้อะคะไม่ติดๆกันเลยตัวนี้ก็สร้างได้เหมือนกันไว้ไปรถเมล์แล้วกันสามารถมาหลอดแท็กซี่ได้ด้วยเพราะว่าในเกมมันไม่น่ามีรถเมล์มาแหละคือแบบว่ามันอยู่กันแบบนี้มีรถไฟล้อมรอบแหละนี่คือ แฝของผมนะอยู่ตรงนี้เพราะตอนนี้มันทางตันแล้วไม่รู้จะต่อไปไหนแล้วนะผมว่าถ้ามีที่นั่งคงมีชีวิตชัวร์เพิ่มขึ้นถ้ายืนคงจะเหนื่อยนะดูเดี๋ยวเราไปดูข้างบนแล้วกันถ้าสำรวจอีกครั้งนะสําหรับใครไม่ได้ดูตรงนั้นวิดีโอนี้ก็อาจจะยาวเน่อยนะครับผมก็เบิกผมก็บอกเกือบทุกคลิปบางวิดีโอก็บอกแต่มันไม่ยาวก็ต้องขออภัยด้วยนะนี่ก็น่าจะยาวจริงๆนะคะถ้าจะยาวแบบเวอร์ไม่เวอร์ไม่เวอร์ นี่น่าจะยาวแบบแบบน่าจะยาวพอสมควรนี่แบบว่าผมก็ทําเป็นลางรถไฟนะก็ะคือมันเชลราสร้างนานผมให้เขาสร้างใช้วิธีเร่งความเร็วผมว่าว่ามันสวยดีนะเกมเนี้ยเฮ้ยมีคนเนะแรัวจะสามารถกดรักเขาได้ด้วยอันนี้ก็อยื่เห่าขเขาเลย ไม่ใช่แถวเขาจะอยู่แถวรถไฟนี้เลยผมว่าผมจะไม่ต่อมาตรงนี้แล้วกันนะว่าเราไปเชื่อมตรงนั้นก็พอนี่เป็นรถไฟทางรัดแล้วกันเนาะไฟรัดไม่ต้องคือรถไฟผมว่านั่งรถไฟสายหลักอะมันน่าจะใช้เวลานาน,านบอกเลยว่านานมากครับก่อมันจะนต้องอ้อมอะฮะเนี่ยดูตรงนี้มองไม่เห็นเลยมันไปอ้อมไกลมากนะครับถ้ามัฝนตกแล้วมันไปอ้อมไกลมาก ไม่อ้อมไกลมากแล้วผมว่าสร้างรถไฟลัดไปเลยดีกว่าแต่มันไม่สามารถใช้บริการได้โอเสียดายผมเอากั้นหมดเลยอ่ะมันไม่สามารถใช้บริการได้อ่ะมันต้องไปแก้ก่อนแล้วกันเฮ้สวัสดีจต้าตอนนี้ที่จิมก็เป็นสถานีนะครับเนี่ยเห็นมันยื่นยาวแบบเนี้ยสถานีเราขึ้นไปทัวร์ที่หลังแล้วกันสลอกไกด์เพิ่งมาเนาะวันนี้มันอะไรกันไม่เหมือนจังเลยวันเนี้ยข้างบนนี้เป็นอะไรอ่ะ เอาไปหลังค่ะเฮ้ยตรงตรงนี้ผมว่ามันต้องใช้เดินตรงนี้เท่านัา้นตรงนั้นไปไม่ได้ไปอยากมาซื้อก็มาซื้อ,อได้นะจ๊ะตรงนี้ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนหัวไม่มีทางนี้ก็ตรงนี้ลืมสร้างนะครับยังไม่เสร็จเหมือนเดิมผมก็ไปโฟกัสแต่ที่อื่นนะนี่ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนี้มีสองทางเนาะ ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมอะคับลืมอีกแล้วว่ายังไม่เสร็จเหมือนเดิมอะคับโอเคตรงนี้เป็นต้นไม้ตน้นไม้บอกว่าสวยมากตรงนี้มีหลังคาถ้าใครเคยเล่นก็ไปเล่นถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถไปหาโหลดกันได้ครับที่ p Play Store หรือ Google Play นั่นเอง อันนี้ก็มันก็แบบว่าเชื่อมไปถึงตรงนู้นเลยอะถ้าใครไม่อยากต่ออันนี้ไปต่อจากตรงฝั่งนั้นนะอ้อมไปมาฝั่งนี้โหไกลมากเลยมันอ้อมข้างหลังนี้เลยอะก็เดินทางรถไฟได้เดินทางรถไฟทางนี้ได้นะจ๊ะกะ็ลังจะเปิดใช้บริการแล้วโหสูงอลังการเฉลือเกิน ก็แคศสนองวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซกด s u b สไคร b ์กดกระดิ่งช่องผมดีนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย